สวัสดีค่ะ สวัสดี เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ พบกันอีกแล้วนะคะกับชาญชัยแท็กเตอร์นะคะ วันนี้ทางร้านของเราปิดการขาย หนึ่ง รายการนะคะสำหรับวันนี้เป็นโครงรถไถนาเดินตาม เอ็น ซี หนึ่งสามหนึ่ง เกียร์กลาง คันนี้เป็นเสื้อเรียบนะคะ ลูกค้าจากอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรของเรานี่เองค่ะ เดินทางมาอุดหนุนสินค้าจากร้านของเรานะคะสำหรับ เอ็น ซี หนึ่งสามหนึ่ง เกียร์กลางเสื้อเรียบจะอยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะคะ แล้วก็มีเป็น เอ็น ซี หนึ่งสามหนึ่ง เกียร์กลางตัวนูนจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะคะ แล้วก็มี เอ็น ซี พัดบวกคันละ สองหมื่นห้าพัน นะคะ ร้านของเราตั้งอยู่บ้านเกาะลำไยตำบลวังบัว อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร โทรสอบถาม ศูนย์ เก้า สี่ หก ศูนย์ สอง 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 เก้า หนึ่ง นะคะ ลูกค้าจะมาดูสินค้าตัวจริง ปักหมุดใน จี พี เอส ได้เลยนะคะ ชาญชัยแท็กเตอร์นะคะ สินค้าตรวจเช็คให้ เปิดเช็คให้พร้อมทำสีนะคะ รถพร้อมใช้งานทุกคันเลยนะคะ สินค้าตรงปกไม่จกตาแน่นอนนะคะ แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมสินค้าตัวจริงกันก่อนได้เลยนะคะ กับร้านชาญชัยแท็กเตอร์ของเรานะคะ ยังมีให้เลือกอีกหลายคันเลยนะคะ ขอบพระคุณลูกค้าจากอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ มาอุดหนุน เอ็น ซี หนึ่งสามหนึ่ง เกียร์กลางเสื้อเรียบนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ